อัญเชิญลงแม่น้ำเจ้าพระยา แห่พระอุปคุตเวียนรอบเกาะเกร็ด ตัวแทนสะดือทะเลแห่งภาคกลาง มหามงคลพลิกชะตา แห่พระอุปคุตรังสีนฤมิตองค์ใหญ่ หนัก 3 ตัน อัญเชิญลงทางน้ำ ด้วยเรือเครนเวียนรอบเกาะเกร็ด นนทบุรี ซึ่งจะเปิดให้จองเข้าร่วมฟรี สองพิธีบุญ 1. ร่วมลงเรือสาธุชน ในขบวนแห่พระอุปคุตทางน้ำ และ 2 มารับทรัพย์จับเชือกแดง แห่พระอุปคุตรอบพระอารามหลวง วัดปรมายิกาวาสวรวิหาร ยิ่งใหญ่มาก พิธีอัญเชิญองค์พระอุปคุตรังสีนฤมิตเข้าประดิษฐานในวิหารแปดเหลี่ยม เปิดรับทรัพย์ทุกทิศทาง พิเศษคือจะมีให้ร่วมฝากดวงใต้ฐานพระอุปคุตด้วยนะคะ แล้วอย่าพลาดพิธีเบิกเนตรและพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลพระอุปคุต ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จธงชัยเมตตาเป็นประธาน พร้อมเกจิดังนั่งปรกอธิษฐานจิตทั้ง 8 ทิศ ผู้ที่มาร่วมงานจะได้รับบาตรพระอุปคุตเนื้อผงด้วย วันพุธที่ 9 เมษายนนี้ เป็นวันมหัทธโนฤกษ์ คือฤกษ์แห่งความมั่งคั่ง มาร่วมงานที่วัดปรมายิกาวาสกันเยอะๆ นะคะ